ตามตามพี่วลีไปนะคะ
ทำยังไงเกษตรกรจะเห็นคุณค่าของตัวเขาเอง คุณค่าเหล่านี้มันควรจะถูกพัฒนาต่อยอดเพื่อการให้เขายืนแข็งแรงอยู่ได้ด้วยตัวเอง ซึ่งสภาวะวิกฤต ของโรคภัยไข้เจ็บณวันนี้คิดว่าเป็นวิกฤต ที่รุนแรง แล้วก็ในอีกด้านหนึ่งก็คือโอกาสของคนท้องถิ่น ที่จะหันกลับมาแล้วก็ฟื้นความรู้ภูมิปัญญา
อันนี้ชื่อค่ะ ชื่อนามสกุล
สวัสดีค่ะ นางสาวอัญชุลีชินสุขค่ะ จากสถานีพัฒนาที่ดินมหาสารคามค่ะ วันนี้นะคะเรามาในงานของ วันถ่ายทอดเทคโนโลยีนะคะ เพื่อเริ่มต้น ฤดูการผลิตใหม่นะคะ วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆ แล้ววันนี้ก็จะเป็นกลุ่มเกษตรกรนะคะที่เข้ามาแล้วก็อันคิดว่าจะนำความรู้ด้านดินและปุ๋ยในฐานที่หนึ่งเนี่ยค่ะ ไปใช้ประโยชน์กับหมู่บ้านเราได้ ซึ่งโดยปกตินะคะ การที่จะได้ออกมาแล้วก็คุยในเรื่องของความรู้ ตอนนี้นับว่ายาก นับว่ายากมากๆ ด้วยสถานการณ์โควิด แต่อย่างไรก็ตามนะคะ มีเกษตรกรหลายๆท่านที่ อพยพเนาะเราหนีโรคภัยมาจากกรุงเทพ ฉะนั้นทางเลือกทางเลือกหนึ่งคือการปลูกพืชนะคะ
เป็นงานที่เป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรครับเกี่ยวกับการผลิต ซึ่งแต่ละฐานก็จะให้ความรู้แตกต่างกัน ซึ่งที่นี่ หลักๆที่นี่ก็จะเป็นการ ให้ความรู้เกษตรกรเกี่ยวกับการทำข้าวในระบบอินทรีย์ เพราะว่าเรา เราเห็นว่าการทำเคมีมัน มันไม่ใช่ทางรอดของเกษตรกร เพราะทำแล้วก็ มันไม่สิ้นสุด แต่เรา ถ้าเราหันกลับมาทำแบบอินทรีย์ครับ ก็ใช้วัตถุดิบที่เรามีในท้องถิ่น ก็ลดต้นทุนในการผลิตได้ไปส่วนหนึ่ง
สมุนไพรที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะ ล่าสุดเราก็มีการทำนวัตกรรมเรื่องของการทำย่านางผงนะคะ ในเรื่องของมะกอกป่าผงนะคะ มีชาข้าวหางและล่าสุด เราทำนวัตกรรมชายี่ห้อแบรนด์ชะแลมนะคะ เป็นชาข้าวหางมะลิแดงซึ่งจะออกตัวเร็วๆนี้นะคะ ในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่อโรคยาปาบูตอนนี้มีในส่วนของการให้การบริการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนก็จะมีในส่วนของล้างสารพิษต่างๆนะคะ ด้วยภูมิปัญญาและแพทย์แผนไทย
การจัดงานในวันนี้นี่ก็เพื่อที่จะ เสริมนะครับวิชาความรู้นะครับมีการแลกเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมไม่ว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยซึ่งเกษตรกรนะครับสมควรที่จะได้มีการ เพิ่มประสิทธิภาพ นะครับของการผลิตนะครับโดยใช้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับของล้นเกล้ารัชกาลที่เก้านะครับ
เราจะครองแผ่นดิน
มาปรับประยุกต์ใช้ในพื้นที่
โดยธรรม
ให้เต็มประสิทธิภาพรวมทั้งมีนวัตกรรมหลายๆอย่างเข้ามาช่วย
คือถ้อยคำที่พระองค์ทรงให้ไว้
นะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องของเรา หลุดพ้นความยากจนให้จงได้ครับ
จึงแส นจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย ได้ภาคภูมิใจเสมอมา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่าน
แล้วก็อยากจะฝากถึงพี่น้องเกษตรกรนะครับว่า ประเทศไทยเราอยู่รอดได้นะครับต้องมาช่วยกัน นะครับสร้างพื้นที่ อาหารปลอดภัยทำอะไรก็ได้ครับขอให้เนี่ยวันนี้กินอาหารเนี่ยให้เป็นยา นะครับแต่อย่าไปกินยาเป็นอาหาร
ในฐานะที่เป็นหน่วยปฏิบัติเราก็จะรับนโยบายจากทางท่าน นายอำเภอท่านเกษตรจังหวัดท่านผู้ว่ามาปฏิบัตินะครับโดยเฉพาะศูนย์แห่งนี้นี่ เป็นศูนย์ที่ แปรรูปอาหารนะครับมันก็คือทางรอด ของเกษตรกรไทยนะครับเป็นการ ช่วยให้เกษตรกรมีรายได้นะครับเพื่อจะต่อสู้กับ ภาวะวิกฤตในช่วงนี้นะครับ
พี่แรมคิดว่าการกิจกรรมใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นวันนี้หรือครั้งที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เองเนี่ยมันคือต้นทุนที่สำคัญของเราแล้วก็คิดว่าอนาคตถ้าเครือข่ายนี้เข้มแข็งร่วมกันต่อไปมันคือทางออกของประเทศไทยและทางออกของพวกเราทุกคนค่ะ
ผู้อำนวยการศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม ท่านตรวจบัญชีนะครับจากสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดมหาสารคามครับผมนักวิชาการ ตรวจสอบบัญชีนะครับจากสำนักงานตรวจบัญชีจังหวัดมหาสารคามนะครับและการบินเกษตรศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับมาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับกรรมนะครับจากบริษัทคูโบต้าครับ การเกษตรชำนาญการนะครับจากสถานีพัฒนาที่ดินมหาสารคามของเรานะครับสำนักงานประมงจังหวัดมหาสารคามนะครับผม เจ้าพนักงานสัตวบาลปฏิบัติงานนะครับ จากสำนักงานบริษัทอำเภอวาปีปทุมของเรานะครับ นักวิชาการจากสวคจังหวัดมหาสารคามของเรานะครับ หรืออาจารย์มณีวรรณของเราอาวุโสนะครับ จาก โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเสียวใหญ่ของเรานะครับ นางสาวเกษรินกลิ่นวิชัยครับ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการฟิลเดย์วันนี้นะครับตบมือให้เจ้าของนะครับนี่ตบมือให้เจ้าของนะ เอ่อเซลฟี่ได้แบบที่ไหนครับแบบที่ไหน
เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจบ